หลายอย่างหลักๆคือรถไถ รถไถคันหนึ่งนะหั้นนะ
โอ้รถไถก็คืออาณาไผไหม้ไปนำเดียวกันเลยบ่
โดย ไหม้เบิดรถไถก็ได้
ป๊าโต
ก็เครื่องของ นมนมนำน่ะนมลูกแล้วก็ข้าว
อ
เบิดบ่มีบ่มีหยังเหลือเหลือแต่เสื้อคาคิง
ืม ส่งเสือคาคิงไปเลยเนาะเอ้ยเนาะ
โดยส่งเสื้อคาคิง
โดยเจ้าสำบายดีสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อ โดยคือทางสาวมุกดาวันก็ อ่าได้เดินทางมา บ้านอ่าโนนสันเนาะทุกคนเลยเนาะก็ผ่านมาทางบ้านน้องอ้อมอะไรทุกคนเลยเนาะ ก็คือทางเฮาก็ได้ยินข่าวได้ยินข่าวมาอ่า ทางครอบครัวหนึ่งเนาะเพิ่นว่า ภายใหม่เฮือนเพิ่นทุกคนเลย คือทางสามมุกดาวันก็อ่าบ่เคยมาจักเทื่อเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยสิเข้ามาอ่าถามข่าวถามข่าวเพิ่นทุกคนเลย ก็บ่อนอยู่อาศัยเพิ่นก็ <laughs> รู้สึกว่ามันก็อยู่ดงพงพนาแหละเนาะอยู่ป่าอ้อยป่ามัน คือทางสามมุกดาวันก็มามื้อนี้ก็มากับ สาวบัวคำเนาะอ่ะสำบายดีเด้อสาวบัว
โดยสบายดีมื้อนี้ก็มากันสองคนคือเก่า
โดย โดยมากันสองคนเนาะเดิน นำกันสองคน
ไกลพอสมควรแม่น
โดย
มาแวะบ้านน้องอ้อมเพิ่นแล้วก็แวะเข้ามาหาเอื้อยเพิ่นเพราะว่าเฮาก็ถือว่าเข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย โดยมามาเคสแรกอ่ามามาครั้งแรกนำกันคือกันเนาะคือทางเอื้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
แม่น แม่น โดย
โดยโดยอ่ะทางสามมุกดาวันก็สิขอตัวเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นกันเนาะเอื้อยเนาะอ่ะสำบายดีเนาะโดยโดย
โดย โดย
อ่าทุกคน จักสิแม่นเฮือนจักสิแม่นอีหยังเนาะคือทางเฮาก็ยังบ่ทราบรายละเอียดเพิ่นเนาะก็โอเคเนาะเฮาก็ มาฮอดมาถึงแล้วเฮาก็สิเข้าไปทักทายสบายดีทางเอื้อยเพิ่นอ่า มากับพอดีพบพ่อเพิ่นเนาะ
สบายดี
อ่าสบายดีเด้อเอ้ยเด้อนี่ได้เป็นบ่นี่สบายดี <laughs> โดยอ่า
โดย สบายดี
เบอร์เบอร์อ่ะชื่อหยังเนาะเอ้ย
ชื่อดาว
เอ้ยดาว
โดย
เออ ก็อ่าอยากอยากขออนุญาตถามเนาะเอ้ยเนาะอันนี้หาเป็นเฮือนบ่เอ้ยหรืออิหยังนี่น่ะ
โดย เป็นเรือนน้องอยู่นี่แหละ
อ่า
อยู่นี่ประจำเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โดยคือทางสาวมุกดาวันก็ได้ยินข่าวข่าวมาว่าอันเฮือนเอื้อยไผใหม่บ่
โดยไผไหม้
อ่า เป็นได้ได้เอ้ยคือจังไผใหม่อัน อันน่ะ อันน่ะจูดอันนั้นไว้บ่แบบขี้หยอกขี้เหงื่อบ่หรือว่าแนวใดอะนะ
บ่ บ่ได้จูด ไผก็มอด มอดซุมื้อหั้นแหละไผหั้น
เออ
มอดอยู่ไผแต่บ่รู้มันไหม้บ่รู้สาเหตุเลยคันสิเว้าแล้วก็ บ่รู้สาเหตุว่ามันไหม้ญ้อนหยังที่เถียงในเรือนน่ะก็ดาย
อ่า บ่ฮู้เลยเนาะ
โดย
อันน่ะตอนที่ไฟไหม้น่ะเอื้อยไปอยู่ไสซะเอื้อย
น้องลงไปอยู่ อั่น ลุ่มพู้น อยู่เถียงเพิ่นไปเผาเป็ดเผาไก่
อื
น้องบ่ได้อยู่
ม
ส่วนหลายน้องบ่ค่อยอยู่
บ่ค่อยอยู่เรือนเนาะ
โดย
โอ
แต่
้
แต่ฟืนไฟน้องก็มอดทุกมื้อ
อื
บ่อยู่ก็
มโดยโดย
บางเทื่อบ่ได้อยู่ก็ไปรับจ้าง เพิ่นจ้างก็ไป บางเทื่อก็เอาไปนำนางอันนี้ แบบเหมาเพิ่นมีให้เหมาก็พาไปนำน้องนี่
เออ โดยโอ้ทางเอื้อยนี่มีลูกผู้เดียวนี่บ่เอื้อย
โดย
โอ้โดยก็คือทางอันตอนเรือนไฟไหม้นั่นมีหยังในเอ่ยเสียหายนั่นน่ะ
หลายอย่างหลักหลักคือรถไถ รถไถคันหนึ่งนะหั้นนะ
โอ้รถไถก็คืออาณาไฟไหม้ไปนำเดียวกันเลยบ่
โดย ไหม้เบิดรถไถก็ดาย
ป๊าโต
ก็เครื่องของ นมเนิมนำน่ะ นมลูกแล้วก็ข้าว
อ
เบิดบ่มีบ่มีหยังเหลือ
ืม
เหลือแต่เสื้อคาคิง
ส่งเสื้อคาคิงไปเลยเนาะเอ้ยเนาะ
โดยส่งเสื้อคาคิง
โอ้ยคือฮ้อนแท้บัดนี้เนาะเดี๋ยวๆป๊าบ่เหลือหยังเลยเนาะ
บ่ได้เหลือหยัง โดย
อืมอ่าเป็นเรือนชั้นเดียวหรือว่าเรือนสองชั้นเอ้ย
เป็นเรือนไม้ เรือนไม้ เรือน เรือนแบบ แบบเถียงนามันสิเป็นเรือนทาง ทางไม้ขึ้น
อ๋อ
แต่มุงกระเบื้องเรือนนี่ค่ะโดย
มุงกระเบื้อง
แล้วก็มีแต่เครื่องเลื่อย แอ้มไม้แป้น
อ
บ่ได้แอ้มืผ้ากะแตะ
ม
แอ้มไม้แป้น เครื่องเลื่อย
โดยโดยแล้วบัดนี้หั้นหลังจากที่ไฟไหม้อันนี้ก็อันนี้ก็ส่ำว่าเรือนหลังที่สองเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ไหม้แต่โดนแล้วบ่เอ้ย
โดนเติบแล้ว สิได้เป็นเดือนละ
โอ้ก็บ่บ่บ่โดนปานใดเนาะหากะหว่างหว่างเดือนหนึ่งนี่แหละทุกคนเลย
วันที่ห้าเดือนเมษา ประมาณเข้าเดือนบ่ เดือนเนาะแม่นแหละ
ได้เดือนหนึ่งแล้วเดือนเดือนหนึ่งกับสองมื้อแล้วขนาดเป็นเดือนเมษาเนาะ
โดย โดย โดย
อันนี้ก็เจ็ดพฤษภาป๊าบัดนี้หั้นอันอันอันนี้นะบ่เป็นเรือนบ่เอ้ยแม่นบ่
โดย เป็นเรือนน้องอยู่นี่แหละ หลังจากไฟไหม้หลังนั้นแล้วก็มาปลูกกระต๊อบนี่อยู่ก็อยู่เลย
โอ้เอ้าเอื้อยเป็นคนบ้านนี้บ่หรือว่าแนวใดนะ
โดยเป็นคนบ้านนี้
เออคนบ้านนี้เนาะ
โดย
โอ้แต่คิดว่าอันกระกระต๊อบอยู่ชั่วคราวเนาะบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น อยู่ตลอดเลย
โอ
แบบน้องคันบ่อยู่สิ้ไปอยู่ไสบ่มีบ่อนอยู่ ดินดอนก็บ่มี
บ่มีบ่
โดย
โอ้ อ่ะอันบ่อนเอื้อยอยู่ดินไผซะนี่น่ะ
ดินพี่นางอันนี้ค่ะ
ดินพี่นาง
อาศัยเพิ่นอยู่โดย
อ
แบบน้อืงก็ออกมาจากแม่แม่ก็ทุกข์ยากน้องนุ่งก็หลายคนก็ได้ลูกมีครอบครัวแล้วก็เพิ่นก็พี่นางเพิ่นให้มาอยู่ท่าผัวเพิ่นก็ติดคุกได้พี่นางน้องค่ะ
ม เออโดย
ผัวติดคุกแต่ลูกสี่เดือนเพิ่นก็ได้
อ่าคือปัจจุบันนี้เพิ่นอยู่ไสเซย
ออกไปอยู่นำเอื้อยเดี๋ยวนี้ค่ะซุมื้อนี้ค่ะเพิ่นมีเอื้อยเด้
อื ม
อยู่ในบ้านนี่แหละ
แต่ว่าดินอันที่เอื้อยอยู่นี่ก็เป็นดินของอันน่ะพี่นางเนาะ
โดย
โอ้ เอ้ากว้างเติบบ่อันน่ะเอื้อยคืออันน่ะมีแต่สวนอ้อยสวนมันน่ะ
บ่นี่แต่หลุมนี่มานี่ซื่อ
โอ
ดินเพิ่นทางนั้นก็ของเขา
้ โอ
ของเพิ่น้
ก็บ่หลายปานใดเนาะ
โดย
ป้า
แต่วันนี้น้องนุ่งก็บ่มีบ่อนอยู่เพิ่นก็ผู้ดีมาให้อยู่เรือนหลังนี้ถ้าอั่นผัวเพิ่นออกมา
อ
ผัวเพิ่นออืกมาแล้วก็ให้น้องอยู่ท่าหั้นนะผัวเพิ่นก็เข้าคุกคือว่าห้าปีพู้นแหละ
ม เอ้าคันสิว่าแล้วก็ก็บ่แม่นเรือนเอื้อยอีกบ่อันที่ไผใหม่น่ะ
บ่แม่นบ่แม่นเรือน
เอ้า
น้องเดะต้นไฟไหม้นี่ก็เรือนเพิ่นอีกเรือนพี่นางอีก
เออ
มาอยู่ของเพิ่นเบิดนะ แบบมาอาศัยเพิ่นอยู่หาก็อยู่สองปี
อืม โอ้บัดมาอยู่ผัดไผใหม่ซ้ำเนาะเอื้อย
โดย
ป้าโต
บ่มีทุกข์ส่ำใดแฮ่งช้ำเฮ็ดได้ซะ
โอ้ยเนาะ
มาอาศัยเพิ่นอยู่เพิ่นแฮ่งไฟไหม้ตื้ม
อืม แล้วทางเอื้อยได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เซย
บ่ได้เฮ็ดนาบ่มีนาเฮ็ด
บ่มีนาเฮ็ด
โดย
อืมก็คือรับจ้างทั่วไปสิบ่
รับจ้างทั่วไป
อ๋อทางอ่าสมมุติก็ขออนุญาตถามเนาะก็คือทางอันอ้ายเพิ่นได้ซะไปไสซะ
ไปรับจ้างไป ฉีดยา อั่น ฉีดยาฆ่าหญ้าอ้อย เพิ่นจ้าง
โอ้ โดยโดย ป้าเบิ่งเด้อทุกคนเบิ่งเบิ่งสมมุติตะวันสิให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันบ่อนอยู่อาศัยเพิ่นละคันสิเว้าแล้วก็เป็นผ้าห่มผ้าห่มแบบ อันนั้นก็คือแบบเอาบ่ทันเลยเนาะเอื้อยเนาะ
บ่ทันหยังเลย คือมาเห็นแล้วน่ะมันเบิดเลยแล้วรถไถก็เบิดอิหยังก็เบิดเหลือแต่
อื
เสาคันสิว่าแล้วก็เหลือแต่เสากระเดอยู่แหละ
ม บัดนี้หาเครื่องน่ะมีแต่ส่ำนี้บ่
เครื่องเครื่องอันนี้เพิ่นเอามาให้พวกนี้น่ะเพิ่นเอามาให้
อืมและ
น้องนุ่งบ่ได้มีเสื้อบ่มีแต่เสื้อคาคิงส่งคาคิง
ก็เครื่องอันที่แบบอันที่ยังหาแบบที่อันมีใช้ปัจจุบันนี่ก็คือส่ำที่เห็นนี่อันเลยบ่เอ่ย
โดยเหลือแต่เท่านี้แบบเพิ่นมาให้นี่ก็ได้ฉันก็บ่มีหยังเลย
อา โอ้เพราะว่าไฟไหม้จนเบิดเนาะทุกคนเลย ก็เหลือส่งเสื้อคาคิง
โดย
อา น้องน้อยเราได้หากินนมเอื้อยบ่นี่
บ่กินนมผง
กินนมผง
โดย
อืมโดยเนาะทุกคนคือทางสามมุกดาวันก็ มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะที่จะให้เอื้อยเพิ่นคือทางเฮาก็มาเป็นเทื่อแรกทุกคนเลยเนาะก็ฟังเอื้อยเพิ่นมาก็โอ้คำว่าไผไหม้เฮือนนี่สาวมุกดาวันนี่จนบ่จักแนวว่าเนาะเพราะว่าคืออ่าแต่ก่อนก็เคยเห็นเคสอ่าทั้งผัวของนางนี่แหละ
โดย
แต่ว่าแต่ก่อนก็ยังบ่ทันได้เอากันเนาะเป็นเฮือนของบ่าวถาวรทุกคนเลยเนาะเพิ่นกับไผใหม่คือกันเลยอันนั้นแต่ว่าเป็นเฮือนสองชั้นอันนั้นก็แฮ่งบ่เหลือคือกันเลย
บ่เหลือหยังเลยคือนี่แหละเนาะแบบมันมันใหม่แล้วก็คือบ่เหลือหยังเลย
บ่เหลือหยังเลยแบบส่งเสือคาคิงเลยเนาะ
โดย
อ้อค่ะเคยเคยเห็นอันน่ะเคสตัวนั้นก็ป้าหดหู่หลายเนาะแบบอีหยังก็เอาบ่ทันแบบอ่าสิ่งสมสางที่หามาก็โอ้เนาะเอ้ยไปในพริบตาเลย
โดยแม่นแบบสร้างมาเหลือหยังเลย แบบ
เหลือแต่ส่งเสือคาคิง
แบบ โดย เริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง
อืม อ่าทางสามมุกดาวันก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเลยที่จะให้เอื้อยเพิ่นก็เป็นเงินก็จำนวนยี่สิบพันกีบเนาะเอาเอื้อยอะ
โดย ขอบใจ
เอาเอาไว้ซื้อนั่นนี่ให้แหละเนาะคือทางสามมุกดาวันก็ซอยตามกำลังทรัพย์ตัวเองมีทุกคนเลยเนาะฮ่าเบิ่งเด้อทางสามมุกดาวันสิให้เบิ่งเอาอันนี้ยังคือเอาเอาอันนี้ปูอันนี้เอ้ย
โดย อืมบ่มีหยังปูมีแต่ผักกะแตะนี่แหละปู
โอ้ตั้งปูนางไว้ไปซี่เด้อบ่หรือว่าซื้อมามาขังแล้วเอาไว้ชั่วคราวนี่นะ
ซื้อมาปูลอยนี่แหละมันบ่มีแนวปู
เออปูนางเลยบ่
โดย
เออบัดอันอันขังอันนี้ก็เป็นไผ่หญ้าเนาะอันนี้เนาะ
โดยไฟหญ้า
โอ้คันว่าเป็นอันพาไม่หอมไม่เหี้ยพากระตอกกระแต้เฮาก็ยังสิไข่อีกแบบเนาะเอ้ยเนาะ
โดยก็บ่มีเงินซื้อเนี่ยอยากเอาผ้ากระแตมาแอ้มอยู่ให้มันให้มันแน่นกว่านี้หั้นนะ
อืม
แต่มันบ่มีเงินนี่แหละทุกข์ยากซื้อข้าวซื้อนมลูกคันหามาได้ก็ได้
โดยคันสิว่าแล้วก็อ่าแรกๆเฮาก็บ่บ่ค่อยมีปานใดแน่เนาะเอ้ยเนาะแล้วบัดมาเจอเหตุการณ์แบบไฟไหม้เรือนอีกหั้นนะทุกคนแบบโอ้แฮ่งเบิดไปกันใหญ่เลยเนาะ
โดย โดย
ก็คือเห็นนี่แหละทุกคนแบบเรือนเพิ่นเนาะเอาอันน่ะไผ่หญ้าแอ้มผู้สังกะสอกสังกะสีแอ้มเนาะอ่าตะเป็นน้ำในเด้อเออเออใช่ใช่สะนี่น่ะ
น้ำในก็บ่มีใช้น้ำหนองอยู่ลุ่มพู้น
โอ้ใส่น้ำนอง
บ่มีน้ำโดย
เป็นน้ำกินได้อเออซื้อเอาบ่
น้ำกินซื้อ
อื
น้ำใช้ใช้น้ำน้ำหนองน้ำห้วย
ม บัดเวลาไปซื้อได้อเออขี่รถใช้สไปนี่นะ
อันรถจักรเอารถจักรไป
โอ้แต่ว่ารถจักรหาอันไผบ่ได้ใหม่บ่เพราะว่าขี่ไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่ได้ไหม้ โดย
โอ้ โดยโดยอืม ใจตนเอื้อยเพิ่นเนาะทุกคนเลยก็ข่าวของเฮือนซานเพิ่นก็ <laughs> ไปน้ำเดียวกันเบิดเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นแบบเครื่องที่เพิ่นเอามาให้บ่เอ้ย
โดย
เออก็
มีคนเอามาให้
ก็คือซ้ำที่เห็นนี่ล่ะทุกคนเลยเนาะผู้ บ่มีหยัง เพื่อนก็เป็นอันน่ะ พญาอ้อม อ๋อเด้อ โหดร้ายได้อันนี้เนาะ อันทางตอนคืนน่ะใส่ไผโคมนี่บ่เอ่ยใต้น่ะ
โดยไฟโคม
อืม ไผผงไผผ้าใส่ก็บ่มีเนาะเอ่ยเนาะน้ำในก็บ่มี
โดยบ่มี โดย
โอ้
ขาดเคินทุกอย่างบ่มีหยังทุกข์ยากแหละน้องก็บ่มีหยัง มาอาศัยเพิ่นอยู่เพิ่นแฮ่งตื้มแฮ่งเป็นตื้มไฟไหม้ตื้ม
อืม แฮงไผไหม้ซ้ำเนาะ
โดยแฮ่งทุกข์ส่ำใดแฮ่งช้ำ แฮ่งบ่มีหยังเพิ่นแฮ่งช้ำ
อืม ทางสมุกดาวันก็มีแต่ให้ทางเอื้อยเพิ่นสู้ๆเนาะ
โดย
สู้ต่อไปหั้นแหละเอื้อยแบบว่า ของนอกกายเนาะคันสิว่าแล้วก็เฮ็ดจั่งใดคันคือว่าพื้นมาก็เรื่องแบบนี้บ่มีไผอยากให้เกิดอยู่แล้วเนาะเอื้อยเนาะแต่ว่ามันเกิดไปแล้วก็
โดย
มีแต่ทำใจหั้นแหละคันว่าคือเว้าหั้นแหละคันอ่าคนเราบ่ตายก็หาใหม่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ทางสมุกดาวันก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
โดย
ไปตนสงสารเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทางสมุกดาวันก็ คือเว้าหั้นแหละเนาะก็ช่วยได้ตามกำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีเนาะถ้าว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผ่านมาเห็นทางคลิปสามมุกตะวันก็ อ่า โปรดเมตตาทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นก็ไผใหม่เหลือแต่ส่งเสือคาคิงทุกคนเลยเนาะก็เฮือนซานลานแป้นที่เพิ่นอยู่ปัจจุบันนี่ก็คือจังทุกคนเห็นนี่แหละเนาะ โอ้ เอาอาณาไผ่หญ้า แอมเอาเนาะทางนั้นก็เป็นสังกะสี บัดนี้ผัด อ่ายามฝนใกล้เข้ามาแล้วเนาะเอื้อย
โดย
วันนี้ฝนตกฝนตกก็สิบ่พาอ่าสาดเปียกเบิดบ่อันนี้เนาะ อือฮึ ก็มีแต่ว่าถ้าว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็สาวมุกดาวันก็ ยินดีเป็นสายสะพานบุญให้เด้อถ้าว่าไผอยากซับอยากซอยส่วนสู้เอื้อยเพิ่นเนาะน้อยหลายก็บ่ว่ากันทุกคนเลยซอยเหลือกันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะน้อยหลายก็บ่ว่ากัน โดยอะทางสาวมุกดาวันก็สิขอตัวกลับเด้อเอื้อยเด้อบาดนี้อะ
โดย โดยสบาย
สำบายดีเด้อเอื้อยเด้อโดย ป้านี่แหละเนาะทุกคนเลย เกิดเหตุที่แบบ ไฟไหม้ ก็บ่เหลือหยังเลยเนาะนับตั้งแต่ข้าวของอิหยังก็เป็น อ่าถ้ากลางบ้านหันหญ้าเพิ่นซอยมาทางเฮือนเอื้อยเพิ่นก็บ่มีหยังเนาะ ก็คือว่าอะไรคันว่าไฟไหม้ก็ เอาบ่ทันเนาะไหม้ไปเบิดซะทุกอย่างเนาะแบบบ่เหลือหยังเลยทุกคนเลย โอ้ไก่ตุนสงสารเอื้อยเพิ่นเนาะทางเงินซานลานแป้นเพิ่นก็ สิประมาณนี้แหละทุกคนเลย อ่าอันนี้ก็ บ่อนพักอาศัยเพิ่น ก็เป็นเฮือนหลังหนึ่งก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่ตลอดเลยทุกคนเลย ข้าวของเครื่องใช้อิหยังก็ บ่มีเนาะเป็นนับตั้งแต่ผ้าห่มผ้าแพร โอ้ย กันสิว่าแล้วก็เบิดทุกอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังเลยเนาะ เพราะว่าทางอาณา ก็คือเว้าหั้นแหละไผใหม่เนาะทุกคนเลย อืม เดี๋ยวสมุกตะวันก็สิพาเบิ่งอะ รอบๆรอบๆอาณาเฮือนทางเอ้ยเพิ่นเนาะ เพราะเฮือนเพิ่นก็หากะใหม่ไปวังเดือนที่แล้วกี้นี่เนาะ ก็คือว่าหั่นแหละคันคือ อ่าบ่มีอยู่แล้วผันแฮงมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็โอ้ย คือจังว่าแหละเนาะทุกคนเลยท้อเนาะ อืมทางสมุกตะวันก็ขอวอนหน่อยเด้อถ้าว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผ่านมาเห็นอ่าทางคลิปสมุกตะวันก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะถ้าว่าไผมีน้ำจิตน้ำใจอยากช่วยเหลือทางครอบครัวเอ้ยดาวเพิ่นเนาะทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสายสะพานบุญให้เด้อโดยก็อ่าคร่าวๆมาก็คือทางอ่าสมุกตะวันสัมภาษณ์เพิ่นมาให้แหละทุกคนเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็ไผใหม่ เพราะว่าทางสมุกตะวันเคยเห็นคลิปอ่าทางเฮือน อ่า แฟนของสาวมุกตะวันเนาะ ก็โอ้หนักหน่วงน่วงในทุกคนเลยเฮือนไผใหม่แบบ เรือแต่ทรงเสือคาคิงกับบ่เรือหยังเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเคสเดียวกันเนาะทุกคนเลยไผใหม่คือกันแบบบ่เรือหยังเลยเนาะ โอ้ หดหูใจเนาะทุกคนเลยคันได้อันนี้ก็จะเป็นสภาพเพิ่นเก่า ที่แบบว่าไฟใหม่ที่เอ้ยเพิ่นได้เล่าสู่ฟังเนาะ ก็โอ้ เพิ่นว่าไฟไหม้ก็บ่แม่นเฮือนเอ้ยเพิ่นเนาะก็แบบว่าเฮือนพี่นางของเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่าคือทางอาณาเพิ่นก็บ่มีเนาะทางพี่นางเพิ่นก็ได้ให้มาซุกซน อยู่ในเฮือนทางอ่าของพี่นางเพิ่นก็เนาะมาอยู่บ่ดนกับไฟไหม้ซ้ำทุกคนเลย อ้าตะ เหลือแต่เสาแกแดเสาเดียวเนาะทุกคนเลย บ่เหลือหยังเลยเนาะอันนี้ อือตะ หดหู่หัวใจเด้ทุกคนเลยเนาะเห็นภาพนี้มาก็ได้ บ่เหลือหยังเลยนับตั้งแต่รถไถ ก็บ่เหลือซากเลยเนาะ ใหม่ไปเลยเพิ่นว่า คือเหตุนี้แหละทุกคนเลยเนาะตั้งแต่เสาแกแด มีแต่เสาเหลือเสาเดียวทุกคนเลย โดย ยินคำนี้มาแล้วก็ได้เพราะว่าทางสมุทรตะวันก็เคยเห็นเนาะ โอ้ เอออ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดาวันกะถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดาวันก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อเนาะ โดย ก็คือจังสาวมุกดาวันเว้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าใครอยากชับอยากช่วยอ่ะ ทางครอบครัวเอ้ยดาวเพิ่นทางสาวมุกดาวันก็ยินดีเป็นสายสะพานบุญให้เด้อเนาะน้อยหลายก็บ่ว่ากันทุกคนเลยเนาะ กระทั่งอ่าครอบครัวเอ้ยดาวนี่ก็ อ่า ขาดเขินเบิดทุกอย่างเลยก็ว่าได้เนาะทุกคนนับตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าแพรเครื่องอยู่ของกินแบบ อานาแบบอันเครื่องเครื่องใส่ในครัวเรือนหั้นนะทุกคนเนาะ ก็โอ้ บ่มีเนาะทุกคนเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบอ่าชาวบ้านเพิ่นอะไรเนาะที่แบบว่ามีน้ำจิตน้ำใจมาซอยเพิ่นเอามาให้เพิ่นพูดเล็กๆน้อยๆเนาะนับตั้งแต่เสื้อผ้า ก็ส่งเสื้อคาคิงเพิ่นมาเนาะคือปัจจุบันนี้มีกับบ่กี่โตทุกคนเลย อ่า แต่อีตนสงสารเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะทางสามกดาวันก็สิได้ขอตัวอำลาพระจากเนาะทางสามกดาวันก็ สิ ให้ทางสะบัวเพิ่นเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่ะท้ายนี้สามกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีเด้อ